จะขึ้นลิฟต์นี้หรือลิฟต์นี้ลิฟต์นี้มันได้ถึงชั้นสี่อ่ะ แต่ถ้าลิฟต์ในนู้นน่ะมาได้ชั้นเจ็ดเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปลิฟต์
อ๋อ อ๋อ
ดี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 
ไปลิฟต์ในนู้น
ในนู้นปะ
พี่ขอพี่ขอรูปนึงครับ
ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
หนูมา
ไม่เหนื่อยครับ
มีงานทุกวันเลย
นั่ง
หล่อเชียวนะ
นั่ง ที เอ็ม อาร์ มาเลย
เอ็ม อาร์ทีไหม
ฮะ มุกนี่นี่
เคสโทรศัพท์เฟี้ยวอ่ะ
ไอ้
อย่างกับประตูไปที่ไหนก็ได้
ไอ้
กระเป๋านี่เหมือนกระเป๋าซื้อมาจากไหนเนี่ยพี่อยากได้
มุกมุกซื้อตามผม
จริงอ่ะ
จริง
เพื่อน love ซื้อให้เหรอ
อ่าครับ ก็
เพื่อน love
ซื้อมาจากพี่ เออาร์
ดีวันนี้ไปโรงเรียนไหมลูกไม่ได้ไปใช่ปะ
วันนี้ไม่ได้ไปเลยครับ เดี๋ยวเลิกงานเสร็จก็ไปงานเปิดช่องต่อ
ไปต่อเลยเหรอ เข้าตึกไหม
อาจจะไม่นะครับ รู้สึกว่าจะแต่งหน้าที่นี่แล้วก็ไปเลย ทานข้าวกันยังครับ
เนี่ยทางเข้าตรงเนี้ยอ๋อ ยังไม่ได้ทานซีดีทานยัง
หนูทานยังเอาอะไรเปล่า
ข้างบนน่าจะมีนะ
พี่ว่าน่าจะมีแหละ
อืมโคตรหิวเลย
ไหมอ่ะหิวบ้าง มีอะไรดี
ดี